บอกเลขทีมหน่อยครับ
ล้มเก่งหรือว่า อันคนไหน
บอกเลขทีมหน่อยครับเอาปอเปิดห้องนี้
เลขทีม4767788ครับ เลขทีม4667788
4767788
476เออนั่นแหละ476
466เขาว่า
<laughs>
เนี่ยเหรอ
อิด121
ไปได้ไหมเนี่ย อ๋อได้มั้งไปเลยมีดาวอยู่นี่หว่า
เพื่อนเขาไม่โกรธไง
ครับพี่ครับลุง
ว่า
ผมจะเข้าอ่ะ
เข้าอะไรอ่ะ
เข้าอะไรอ่ะ
โอ้เข้าทีมเต็มแล้วอ่ะ
ฮะ